ทุกคน เราจะบอกว่าเรากินคอลลาเจนหมดแล้วอ่ะหนึ่งกระป๋อง ประมาณ 20 วันได้ หมดแล้ว รู้สึกว่าหน้าตัวเองมันสดชื่นขึ้นเยอะนะ ดูแบบว่ามีน้ำดูแบบว่า นอนเหมือนคนนอนเต็มตื่นอ่ะผิวดีขึ้นอ่ะ มันหน้ามันแบบสดใสขึ้นอ่ะ เออถือว่าโอเคจากการทดลอง มันใสเหมือนน้ำเปล่าเลยนะ เนี่ย อามาโดโกคอลลาเจน กระป๋องสีทอง หมดแล้วจ้า ฉันกินหมดแล้วจ้าหนึ่งกระป๋อง มันน่าจะได้ประมาณ 20 วันนะ ไม่แน่ใจกัน โอเคเลย บอกได้คำเดียวว่าโอเค ถ้าเป็นลูกค้านะ ก็จะมาซื้อต่ออ่ะ เพราะว่ากินแล้วมันรู้สึกว่า มันเต็มหน้าตามันสดใสขึ้น มันดูมันโอเคขึ้นอ่ะ มันไม่ยาก มันไม่แห้งกราน มันไม่ โอเคอะมันดูแบบสดใสขึ้นอ่ะ เราก็อายุมากแล้วนะ กิน ของบำรุงมั่ง อันนี้เพิ่งตื่น หน้าสด <laughs> วันนี้ที่บ้านฝนตก หมดแล้วจ้าหนึ่งกระป๋อง กิน ทุกวันเลย มีบางวันเป็นมั่งอาทิตย์ละสักวัน ที่ไม่ได้กินอาจจะลืม ได้นะคะ ลองสั่งได้เลยนะ ตัวใหม่ของ อมาโด้ คอลลาเจนค่ะ